เปิดเตอโตเฮือนลังใหม่ก่อนทุกคนพี่น้องบนรเจ้าเอิญแมงยังอยาคืบแม่แตนนี่นเดลจบไเลยจบแลนี่ตม่ินพ่อโพ่อเลยบนี้บริยากได้พี่น้องใส่เกลือก็ไปนวกัพ่อแล้วบนแมงดาเดลักทีซีบเบิงแมมันมันแคบทำไมเนาะ กินลงได้นมันขึ้นังก็มัะมากแมางแห้งม่งแห้งก็ตังได้สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเดี๋ยววันนี้ราชสิภาพพี่น้องไปเอาแมงดาโขกหรือแมงดาหน่อยนะทุกคนคองแสบราคาแพงปีนึงได้กินเถอหนึ่งทุกคนเขาบอกว่ามับอกราคาดีบด้พี่น้องเขาว่ารูละพันบาทูเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคนว่ามันอยู่แบบไหเนาขัแรกที่ซารัดสิไปเอาเอามาเหเมนูสู่พี่น้องกินเนาะเคยกินอีน่ะบันดับดปี่ะพีชื่อีไ สามสี่ปีก่อนสามสี่ปีก่อนก็<อ>ห้านะห้าเหรียโออล้าก็ห้าก็กำลังหโหรอดพันบาทเนาะแม่นอยูไทย <c oughs> โดลนลพันบาทแล้วก็บอกว่าว่าตอนนี้เขาเจะซื้อราคาเก่าหรือบอดเดวละสิพาพี่น้องไปเบ่งมันอยู่แบบใดเนาะห้ากับบเคยกินักเถื่อยเลยทุกคนเห็นพี่น้องคอมเมนต์ว่าสลัดแมงอันนี้นะหอมคือแมงดาเนี่ยแล้วก็เลยเอนแมงดาหน่อยแมงดาโคกเลยสาแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นป่วยโอ้ยเย็บเยียบ ขุดหนาแข่งเด้อแล้มาส่วงแดดๆดทุกคนเด้เปิดเตาโต้กอนลังใหม่ก่อนทุกคนอันนี้คือเกอนลังใหม่บัวแเฮือนหอได้วถูบหน่อยเผาป่าเผาสวนทุกคนกำลังให้เขาปุ๊กให้ รากาบ,บริโภคได้พี่พน้องราคา,า,<บ>าว่าตกลงราคากันนะได้ไนว่าจางเขาจะปุ๊กนี่นะยังบ้านเราตกลงกันเขายังไปหาหนูต่อยแหละบัวหว่างแล้วสร้างสังส่งเกาะกับสั่งไอโลแล้วก็บบต้โถนสามสั่งบริโภคใช่ไหมราคาค่า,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 าเห็ดเท่า,าได้ตูปต้นนี่สันเทิงนี่ยืนดูไปอืมก็ต่ำต่ำเนาะบริโภคครึ่งเมตรทุกคนแต่ว่าตัวต่ำแล้วก็ต่ำไปดีข้าข้าบอกให้เขายับขึ้นซั่มนี่แหละซั่มกับสับแปะ พอดีปัดเห็ดลายตัวต่ำาซัมนี่เหรอวะแค่ลูกเห็ดอีกคนนึงต่ำผดเนาะพอดีมาหน่อยโดดขึ้นมาขึ้นซัมนี่แล้วแล้วก็เหยียบผักตัวนี้เหยียบผักตัวนี้ขึ้นพอดีซัมผักแต่ว่ากันเอากันเอาผักเดียวนะซัมนี่พอดีกันเอาสองผักนะเห็ดซัมนี่แล้วก็ซัมมี่คันว่าผักเดียวนะซัมมี่คอมเมนต์มาเด้อทุขลวนคือเซาแปรวานหลักก็ว่าคือเซาแปรวานอย่างยับขึ้นบ่ได้ก็เอาซัมมี้ก็ได้เออซัมมี้ก็ได้ ประมาณคือหนึ่งเนาะเทียงมาไหนก็สมิปะเทียงมาทะเลนีแล้วกับนังไหนปะไปเอาแม่แค่นั่นนี่แต่ว่าสิมุงไผ่หยาทุกคนแบบว่ามาเห็ดกินแต่ละเถื่อก็มีแต่ปูสาสตร์ติดตามเดินนะบ่มีตูปหน่อยจ้าเถื่ออยากได้แต่โดนเราตูปหน่อยนะให้ไผ่เห็ดให้เขาก็บ่เห็ดให้ขนาดจ้างเขายังบ่เห็ดนะทุกคนห้ากับขั้นจะเห็ดเองผัดขั้นเห็ดได้นะเห็ดเราทุกคนก็เลยแบบโอเคมือนันเอิบอ้ายแล้วมา กันไก่ๆกันเราอะเสียดหายหลักว่าพ่อเอารถเฮ็ดเฮ็ดทำมันแล้วรถนี่พี่น้องพ่อละแมงดาโคกหรือว่าแมงดาหน่อยนะทุกคนโอ้ยมันเหี่ยวใส่เกียกรถวางมันเข่าตาได้ก่อนเดี๋ยวสิจับมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งตาเป็นอะไรนี่พี่น้องแมงแขนขาปมโอ้ยบินไปแปลมันจะอยู่ยุขู่นะอาจจนี่บ่ ทุกคนถ้าจะเอาทองอยางนี่ขวบเอากันเอาอันเคาะใสเสกดลเลยมันบินแม่งมีปีกเดี๋ยวสิจับมาให้พี่น้องเบิง่งยันเหนียวมันดินกินได้ขังแรกในชีวิตเลยเป็นข้าวันราคาแพงเดียนะ๋ยวนั่นมันบินแต่แดดราคา,าแพงก่อนนะเห็นอะไรเนี่ยกวดเอาเลยอบินไปบดเลยเห็นบ่น<อ> ปล่อยไปนําเป็นไปเบิดแล้วเอาใส่ทงออกมาเอื่อยนี่ลองตกน้องด้วยเด้อใส่ทงน้ำเอื่อยครับน้องกระน่ำเลิอกันเลยอากาศน่หอนนัดนนี่เป็นตะบันอย่างไข่ไปย้อนไปอีกวันหนึ่งทุกคนฮัลโหลครับมหาเหล็กลายหมดเลยแม่งอันนี้มันอยู่ตามเครือนะพี่น้องคล้ายเครือสมลมนะแต่ก็ยังโมเมนต์สมลมเถอะ ทองยางมันหน่อยผดบ่อะมันอยู nah on, ai, genau, hang, ora, ่ในสวนเ่านี่ไปบหลจักนี่ทุกคนนี่าเบิรงนี่พี่น้องมาเบิรงนี่นะนี่บ่บอกตองบิ่งไกลๆต้วตา้องนี่มันสิบินตองแห้งบ่ได้มาตองแห้งบ่ได้ นี่ทุกคนม, <laughs> มาหน่อยตื่นเสียงไม้นนมนนเนาะคือแบบยังมมมมอยู่คินเล่นหน้าของเขาบอกว่าโมมโมม, <c oughs> มเอาเราได้ว่านี่นะนี่พี่น้องสังเกตบงคา卡รถเขาเออเนาแมงดาโคกหรือวแมงดาหน่อยนะทุกคนพว่แมงแข้งชนิดนี่เนาะมันจะมีกลิ่นหอมคือแมงดาเลย ไรเคยกินพี่นอ้องคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวมือน,นี้เขาจะเอาไปขัวนะนเนาะเอาตัวใดก่อนมันคืออยู่ไก่กันแต่ว่าวมันบินไปเบิด์ตเลยแดดแก่หมดโอ้ยแปลมันจะบินไปเบิด์ตและวเอาหัวไก่ๆดูนี่ทั้ไปเบิดแล้วอยากคืบแม่แตนนี่แมงแครนอันปุ่มหนึ่งใส่ซ้ำนี้เอา,าแครนปุ่มหนึ่งบังเลยายมัน <laughs> บินไปขนาดว่าใส่ท้งยางได้นี่ Hmm. จับเอาบอนจะเอากระปุกอะไเนาะตัดกระปุกเคยเอานะทุกคนผู้ใดหุ้มคอมเมนต์บอกกันว่าจะเอาถุงขวบเอาบอลกับขาเครื่อนบุพพขวบสัมบุกอะไรย่างนึงบุพพ์ขวบเด็กตัวเดียวตัวเดียวไม่ก่อนเนาะแห้วตุ๊กตาไหนจะย้อนวินไปพี่น้องแม่งอันนี้มันจะมีแบบนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเรื่องสัมเนย โอ้ยหอมเด้แมงอันนี้เวลาแดดท่อนๆลหลับบินหัวหลักหมักจับหลักเอามาดมมันจะมีกลิ่นหอมหอมขึ้แมงดาเนี่ยทุกคนขายคือกันเลยนด่น่ะแมงดาตัวเดียวเออเค้ากินดิบก็ได้ตะกี้เห็นแมงดาเรากินดิบตอนยังน้อยมาเถ่ามาแล้วเขาบอกกินแล้วบางทีพ่อขัวอยู่บนนี่นะต้องไปเอาบอลใหม่บอนนี่นะบนลละไปบอลที่สองทุกคนันี้ใไฮแสเปรเอา บทที ah, hey. um, A, no. like, like, ่หนึ่งนี่ยสลัดเห็บเพิงไปหมดแต่เสียดายอ่ะแบบนี้เอาง่ายกว่าเนาะเห็นแต่ว่าพี่น้องลองมันเหยื่อเสต้าด้วยเดนอู้๋ลายตัวนี้แห้งลายมันอยู่แบบนี้เนาะบ่อหัวมันอยู่ในอะไรพี่น้องปากกระหัาก็เคยหามันนี้แล้วมันบินอ่ะเยอะคูแต่โอเค โอ้โอคือเก่งแท้เข่าจนท้องบดบวบอืมชาแฟ่เห็ดบุบบาดเดียวอันนี้บริอยู่ในเครือมอยู่ในใบตองปลาเต็มเลยทุกคนไว้เนาะคันท่าวัวคันท่าวัวเห็ดไว้แล้วมันบินไปบดอันนี้มันอยู่ในใบตองมันก็ร่างชิแตกเนาะบังใดนี่ มันอยู่ในเครือนะมันสวมบมเดมันาคาเครื่อถเ้ากับเขามาป่านะทุกคนเข้าบริหารมันแค้นนอาาครับค่อยเลือนกำลังมีเขา่าอันบค่อยเลือยังบอกอกจากหลังอยู่หัว<อ>าหามันแค้นทุกคนเห็นอีกแล้วทุกคน,นสเปรย์เอาลุนาหูกก็มเออนาก็มีนเ้อเอยจนเออหยุสูงวเบ้องเปรยเสี่ยงขนเด้หนนี่ทเองครับ Kong rửa, kong còn hèn rửa. Mau kát đích thôi. Momente lắp kèn đưa. Mô lắp kèn. Vinh tay bước chuột. Nay đèn áo. Ni nó mặc kiếm sòi. Ni nó mặc kiếm sòi. Ni nó mặc kiếm sòi. nằm nó mặc kiếm sòi. Ni nó mặc kiếm แจ๊นนกชิวมันอยู่ในกกยังพี่น้องแหละก็บอกว่าถืออย่างงานไปตามก๊กใหม่แล้วก็เห็น <c ười> <ผ>พี่น้องบัตรเจ้าเอิญแมงยังนี่บัตรหลัดเอิญแมงห้ามผีหรือว่าแมงแมงไหม่ขอนแมงตนเตนอะไรประเดีนี่ตราเห็นลุงแต่อย่างหน่อยแล้วเราก็จีกัน,ดนเดยมันเป็นแบบคือใหม่นี่เนะาะเป็นแมงใหม่เด้ โอ้มันคือบ่าโฟกัดกล่องนี่ทุกคนแนมไปแต่ไกลนะนี่คือใหม่นี่แสบึงก็ขักก่อนนี่แม่งอันนี้ปแปกแห้งป้ามันโอ้ยขอโทษขอโทษเห็นหนตกลงนี่มันควอยแข่ด้วยหรอกกันห่งนี่ขับบ้างักเกียว สมเทียวสมสมเทียวเป็นนั่เกืออนสมเสียวเวลามันเป็นในเขาสะกินในมันเวลาเขาแกะมันไม่แต่จากเสียวมันไปทางขางันดิเขาเป็นสมเสียวทุกแห่งทุกคนสมเสียวใบมันเอาไปใส่ต้มหนงัวต้มปลาต้มกบต้มเสียวต้มไก่ใส่ได้เดี๋ยวเราจะเป็นเลาะหาต่อยนะทุกคนท่านบุห็นและกับคุณเมื่อเนาะพาบกกรไปกินหนามกอนพาลูกเข้าไปในหนามภายในก็กิน พี่นอ้องตอนนี้แหงหลายนี่ทุกคนแมงดาโคกแมงดาหน่อยอุย้ยตัวเมก่อยๆตัวตากล่งอ,อง,งอ๋อตัวหางกำแพงหลายนะอ๋อเป็นปุ่มอยู่นะนี่เออ<ช>มแมงเคน<ช>บางบางบางพื้นที่เอิร์นแมงเคนขาโป,ปมทุกคนเดี๋ยวหลับจบเอาเลยจบเอาเลยไม่ีนพอเลยแับนี้หลายแห่งนี่ มาทุกคนเอาไปตามปนอย่ขึ้นแจ่วแมงดาเลยเอะแต่ซีมีอีกเนาะแต่หลับบอกวาพ่อแล้วเอาซับนี่กระหันปลายมันแผลเนาะแม่งอันนี้นะมันซีมีอยู่แต่ามันซีบลายทุกคนคันหาขายนี่ยดับคันหาก,กินน่ะบ,บรับเพราะว่าเขาจง่ไวน้น้ <laughs> าเมาืม<า>่อบ่ทุกคนแต่ซัหายหากหรือ ปันน่จะให้บันไดโลหนึ่งโอ้พี่น้องผู้ใดไรขึ้นหาโลหนึ่งยอมหลุดทุกฝนพอได้กินนี่ก็ยังหายาอยากมันบอดมีง่ายๆข้ากับบอดเอาบดแต่ห้าปล่อยไปบคขายเงี้ยน่าตามต้นไม้ก็เห็นเนาะบดแล้วเมื่อกลางเช้ามีเลื่อนหน่อยเลื่อนหอยบุญหูเนาะแต่ว่าที่หูก็คือเอาเมื่อขัวตอนนี้ ไมามมอีต้นเดียวนี่ยแอบก็เลยมาเก็บอรอยกินสดหน่อันึงเพราะมันแปะแต่คนต้องเป็นอย่างนี้เป็นแปะเป็นแมงเพราเข้าใจคือกันก็ชมค่อยทานชมผาดชมข้าวข้าวมั <laughs> งซ <laughs> ีหน่าเราเอาอเอาเก็บไปให้กินนกันเลยทำสมไปกับกินกับกันนิด <im it> หน่อยนึง เลนลอยเก็บ่เหมือ <laughs> นมากินจจ๊ตๆมันปลา <laughs> โอเสียงอันะเปลีาา่ยนเลยทุกคนยัานเป็นไข่เด้าลุก็มาตักแบบไข่มาเมืม่อทุกคนมากินข้าวเที่ยงเอามันแค้นมากวเาดำองาม ตะกกนเมื <stell ies. S 1> ่อลมเบิดลายเนาะเอาไปขัวานะขวเสร็จกกินตะขว่บักินดิบกันยังได้มันบ่เบื่อนารอถ้ามันบินไปบนไอ้เปรหายน้ำทะลแล้วก็ขวัวคลายเอาใส่นามก่นการบินบินเยอะบุบินใื่ไห ทเทียนเลยพี่น้องระับนกกหมาในวินี่าก็เอาแล้วบินไปจนเบิดทำบทันรแ้บ่หลายันใด่อัาวมัน,นมนะมก็ตามือขึ้นไแล้วมันน่ี้าอหมหอมพี่น้องอยขึ้นแมงดาเสเ็หดรยสใส่เกลือลงไปแับแมงแครมันตายแล้วใส่น้ำแล้วก็สลบไปหรอ อหอมหอลยร้อนพลาดหูซื้อว่าหมากักกลิ่นแมงเคนอยากขึ้นแมงแมงดาหน่อยโอเคทุกคนหอมเลยหอมเนาะฮะอดเวลาที่รอคอยแล้วทุกคนเดี๋ยวสิมาชิมกันน,น,นะซอแปร์นนะซอสแปร์นนะชิมสองเออเอาเมื่อนซ่าใส่สองเถือแล้วอ่ะสิดตัวนี้เพชร เพ็ดขึ้นหูดังป่นกึ้งนะครับกึ้งแมงดาเนี่ยนี่ก่อนอีลอยวะกินมันแห้งเนาะแห้งคือแมงดาเลยแห้งกว่าไมจั้อืมขึ้นหูดังเด็กหน่อยกินบะได้มันเผ็ดๆพี่น้องเลยเดี๋ยวลาชิจีอันนี้ก่อนป่นพริกกับหอม ตอนถ้ากินดิบเมันกับเป็นนั่นเองนะเป็นเนาะเออมันกลิ่นมันแห้งนั่นนี่แหละผีปลาก็เย็นบดปากตัวนี้ป่นทุกคนป่นใส่หมักพริกตำใส่กันเลยไ้กินน้ำเนาะไปตามดู คนแมงดาหน่อยพี oh. that, ่น้องแมงดาโคกลิ่นมันคือสีแบบหอมกว่าแมงดาอีกหลักว่าเลยคนแมงดาหน่อยคนเจียวเลยเผ็ดเป็นเจียวไปขาย่ก็เจียวแมงดาแล้วแหละทุกคนอันนี้ขั้ว ขวานเราสำหรับหลัดเด้อหลัดแนะ่ยนำห้ป่นเราดีกว่ามันแสีบขั้นขวานนะมันสีรสชาติแบบขึ้นขึนะ้น,บบน,นอโอาพี่น้องอาหารมื้อนี้ป่นแมงดาทุกคนป่นแมงดาบุกชิมกักขบขวา,าม,มงดาแต่ก็สุกเห็ดบดพี่แม่อ่ะแม่จะบุญใส่หัวหอมใส่หัวหอมหัวหอมใส่หัวหอมอ่ตัดเขาง่ายๆกินแม่อร่อยหอมอ่ะขิงขาได้ไยหอมอ่ยฮะหอมหอมนะคะอย่าล้านก็คือ แผลมกนเนาคอบมออีพอวากากินนะเราเคยกินอย่ามันคั้นก um, ับตัวอีพอเราแผลแมงม่เบิ้งสั่ะไรกันชิมกอนกินมันแห้งอาจจะมันตึงนดังอยากสมัดแต่บีแล้วมันติดมือเขาหอมไรคนแมงแลูกกอเลยเหรอ ความแรงดีทันั้ไปน้ำแม่แล้วไปน้ำแม่เรอน้ำแม่นี่ป้น้ำแม่นี่ป้าแล่นหลุดมาเลยไปดูนั่งองนั่งไ่มาส่องมาได้กันมาเห็นแล้วมันามอะไรแม่ไปกำดองกินนี่ป้าบกใจแฮมมันเนาะมันหอม แต่วาตัวเขาวดกิมันแห้งกินแห้งกินซุนแห้งกินเพชรใช่ไหมล่ะขอกะปนแมงดาวยำเละยำะงาหนามผักกินยำพ้นตกใหม่เขาคือบลเ่ยครับเนียยเนนียี่แแนเขาคือบลเลย์ยง่ายครับังจะบัมันอยู่เฮ้ังไม่มาเนี่ยเลี่ยง่ายบังจะบองมันอยู่ แคนในใบใหม่คือเกียวก็เเ็นนี่นะบิ๊กักไปงคาแบบมคือสีแพงนะเหียแบ้แล้กไนียากามา,ามายนมันแสบแม่งจนลืมกินน้อื่นเอาจกะฮะแค่นสง แซ่บจนเกี่ยงถวยทุกคนฝูสเปย์ยังจับคำสุดท้ายพี่น้องเลยอยู่มาตั้งโดดฮากับจูหูแนวแซ่บเนาะที่แทกก็ยู่ในใกล้ๆเฮานี่เนะาะไฮกาสิได้ลองซิมมืัอนี่จังสิให้คะแนนซิปรสชาติมันาหอมจะขึ้นแมงดาทุกคนแล้วก็ซิมันๆเนาะมาตำแจ่วเป็นอนียงที่ว่าเขากันแห้งกับข้าวเหนียวคันมีพักหลายๆแห่งแซ่บ แต่ถ่ายไปเทียบใส่กับแมงแค้นธรรมดาที่เขาเคยหานะ่ะทุกคนแมงแค้นนั่นแบบนั้นนะมันชิมันเนาะมันแล้วก็หอมกินแมงแค้นนั่นแนหะแต่ว่าอันนี้นะกินมันคือแมงดาเลยมันบริเวคือกินแมงแค้นนะมันก็เลยแสบเนาะไปแล้วเด้อทุกคนผู้ใดยอยากหูเมนูแสบกลับไปหาเบินนะ่งเนาะแถวไก่บ้านพี่น้องเอามาขว,ขวกินเหรอทุกคนบ่เบื่อดอกขว้าแล้วก็ตำปนคือตลาดเห็ดซูกินนั่นแหละ สำหรับคลิปน,นี้ก็ขอ,ขอบคุณขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเป็นคลิปที่ว่าง,ง่ายๆเมนูง่ายๆเนาะทุกคนแต่ว่าหายากมันบริวี่ง่ายๆเลยคือแบบว่าหลอดนี่ก็นจนเมือนนะ่อยเนาะปีหนึ่งเลยกินเธอหนึ่งย่ำหนีหลัดเห็นมันท่นย่ำหน้าเนี่ยก็บุ่คอยเห็นปันใดเนาะไปแล้วพี่น้องบายของแสบ